ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 11 สิงหาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เรากำลังร่วมกันศึกษาในสังฆานุสติจากวิสุทธิมรรคกันอยู่นะคะ นั้นก็หมายถึงว่าท่านได้รวบรวมจากพระไตรปิฎกทั้งหมดมาเป็นข้อปฏิบัติในเรื่องของสังฆานุสติ อยู่ในหัวข้อที่ 6 คือปาหุนายโย ผู้ควรรับเครื่องบูชา หากจะถามว่าทำไมท่านจึงควรค่าเหลือเกิน เราก็ต้องมองไปว่าจากการที่เราศึกษาในเถราประธาน จะเห็นได้ชัดว่าแต่ละท่านนั้นมีเหตุอดีตอันยาวไกล และได้สั่งสมบุญนานาประการ แต่ที่สำคัญก็คือบุญที่ท่านทำนั้นเป็นไปด้วยความโสมนัสยินดี และมีความเข้าใจอย่างถูกต้องชัดเจน คือตั้งเป้าหมายไว้ถูกต้องว่า เพื่อเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพาน ซึ่งในขณะที่ท่านหมุนไปในกระแสของวัฏฏะ หรือที่เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด ท่านก็ยังสั่งสมบุญบารมีเพิ่มขึ้น จนในที่สุดนั้นแม้ชาติสุดท้ายมาเกิดก็มาเกิดด้วยดี และเป็นติเหตุ คือประกอบด้วยอโลภะเหตุ อโทสะเหตุ และอโมหะเหตุ นั้นคือมีปัญญาประกอบแม้การเกิด ที่สำคัญอย่างยิ่งคือขณะที่ท่านเกิดนั้นมีจักรสี่ประการที่เป็นเหตุนำให้ท่านไปสู่ทางแห่งความเจริญสูงสุดได้ อันดับแรกก็คือเกิดอยู่ในถิ่นหรือประเทศที่สมควรจริงๆ มาเกิดในขณะที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ และได้โอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม และปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนจากพระบรมศาสดา ซึ่งพระองค์นั้นจะมีพระญาณหาประมาณมิได้ในอสาธารณญาณ6ซึ่งเกื้อกูลในการที่จะช่วยให้บุคคลเหล่านี้ที่สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ได้มีอินทรีย์ที่บริบูรณ์ด้วยอินทรียปโรปริยัติญาณ เมื่ออย่างไปแล้ว พระองค์ก็จะแสดงธรรมเพื่อเกื้อกูลให้อินทรีย์ของเขาบริบูรณ์ จึงแสดงอริยสัจสี่อันเป็นเหตุให้การแทงตลอดนั้นเกิดขึ้นได้ง่าย ได้เป็นพระอริยะ แต่สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยปัจจัย นั่นก็คืออัตตสมาปณิธิ ตั้งตนไว้ชอบในชาติปัจจุบัน เพราะมีอดีตเหตุคือบุพเพกตะบุญญาตา ที่เป็นการสร้างสมคุณความดี เตรียมพร้อมเพื่อรองรับการปฏิบัติเพื่อให้ถึงโสดาปฏิยังคธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเหล่านี้ได้ฟังธรรม องคุณทั้งหลายของโสดาปฏิยังคธรรมก็จะบริบูรณ์ เพราะท่านได้คบสัตบุรุษ ได้ฟังพระสัทธรรม และมีโยนิโสมนสิการ ซึ่งวางใจได้อย่างถูกต้อง รู้เหตุผล ต้องการรู้ความจริงว่าอะไรคือเหตุ อะไรคือผล หรือเมื่อรู้ผลก็ต้องหยั่งไปหาเหตุได้ ซึ่งความรู้ความเข้าใจเหล่านี้นั้น ต้องเป็นผู้ที่มีความรักความจริง บุคคลเหล่านี้จะไม่ถูกหลอกด้วยตัณหา ซึ่งเป็นอาจารย์เรามาโดยตลอดในสังสารวัฏ คอยหลอกเราให้หลงเชื่อและหลงชอบในความงมงาย หลงชอบในการที่จะถูกหลอก เช่น ใครชมว่าสวยว่างามว่าดีว่าเลิศ ก็จะพึงพอใจ แต่ท่านเหล่านี้ปรารถนาจะรู้ความจริงในทุกขสัตว์ทั้งหลายว่า ไอ้สิ่งที่เขาชมว่าสวยว่างามว่าเลิศนั้น มันเป็นจริงหรือไม่ ท่านเหล่านี้จึงสามารถที่จะปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อแทงตลอดในอริยสัจได้ บุคคลที่จะเป็นอริยะได้นั้น จะต้องเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาและเชื่อตามคำสอนเท่านั้น บุคคลเหล่านี้จึงเป็นผู้ที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆนะคะ เราก็สังเกตได้จากตัวเราเองว่าเราชอบไหมในการที่จะศึกษาพระปริยัติธรรม เพื่อน้อมมาเป็นทางหรือแผนที่ที่ถูกต้องถูกตรง หรือเราจะอ้างว่ามันไม่มีเวลา เราก็เลยปฏิบัติตามที่ครูอาจารย์สอน นั้นคือความถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่ฐานะที่จะถึงฝั่งแห่งมรรคผลนิพพานได้เลยนะคะ เพราะนั้นคือเราไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม และในพระสงฆ์ ซึ่งเป็นองคุณแห่งการบรรลุความเป็นพระอริยเจ้า อีกนัยยะหนึ่งนะคะ ซึ่งมีข้อที่4คือ ต้องประกอบด้วยอริยกันตศีล คือศีลอันเป็นที่ชื่นชมพอใจของพระอริยะ บริสุทธิ์ไม่ถูกต้องด้วยตัณหาและทิฏฐิแปดเปื้อนหรือครอบงำ และต้องเป็นไปเพื่อสมาธิ เห็นไหมคะว่าในเรื่องของศีลนั้นจะเป็นที่ตั้งมั่นของสมาธิในลำดับต่อไป เพราะเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าบุคคลใดที่มีศีลเข้าใจเรื่องศีลอย่างดีแล้วจะต้องเป็นผู้ไม่มีอวิปปิสารคือไม่เดือดร้อนใจจะเป็นที่ตั้งของปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิและยถาภูตญาณทัศนะนั้นคือวิปัสสนาทั้งสิ้นจนถึงมรรคผลนิพพานและอนุปาทาปรินิพพานนะคะนี้คือนัยยะของโสดาปฏิยังคธรรมอีก4ประการที่มีในสังยุตตนิกายมหาวารวรรคนอกจากนี้ยังมีนัยยะของโสดาปฏิยังคธรรมอีกนัยยะหนึ่งก็คือ นอกจากประกอบด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วต้องเป็นผู้ที่อยู่ครองเรือนด้วยใจปราศจากมัจฉริยะเพราะบุคคลที่มีการให้นั้นเป็นผู้ที่ชาญฉลาดที่จะปรุงแต่งจิตเพื่อให้มีคุณธรรมที่สูงขึ้นไปนั้นก็คือคุณธรรมแห่งศีลซึ่งพระบรมศาสดานั้นได้ตรัสบอกอานิสงส์ของศีลแก่พระอานนท์ไว้ดังนี้ค่ะดูก่อนอานนท์ศีลทั้งหลายที่เป็นกุศล ย่อมมีความไม่เดือดร้อนเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์นี้คือข้อที่หนึ่งนั้นก็คือความไม่เดือดร้อนใจหรือที่เราเรียกว่าอวิปปิสารนั่นเองนะคะข้อที่สองคือมีปราโมทย์มีความชื่นบานเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์และเมื่อมีปราโมทย์แล้วก็ลำดับที่สามก็จะเกิดขึ้นนั้นก็คือมีปีติความอิ่มเอิบเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ก็จะตามมาคือมีปัสสัทธิความสงบเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ในข้อที่ห้ามีสุขคือความสุขเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ในข้อที่หกคือมีสมาธิความตั้งมั่นเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ในข้อที่เจ็ดคือมียถาภูตญาณทัศนะ คือความรู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์คำว่ายถาภูตญาณทัศนะนั้น เป็นเรื่องของวิปัสสนาญาณทั้งหมดนะคะแล้วที่สุดนั้นก็คือข้อ8มีนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ข้อ9มีวิมุตติคือความหลุดพ้นเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ดูก่อนอานนท์ศีลทั้งหลายที่เป็นกุศลย่อมบริบูรณ์เพื่อความเป็นพระอรหันต์ ฟังแล้วเราก็คงรู้ว่าชีวิตกว่าจะมาถึงความเป็นพระอริยะของแต่ละบุคคลนั้นท่านต้องบำเพ็ญบารมี10มาอย่างบริบูรณ์แล้วในชาติสุดท้ายซึ่งนั้นหมายถึงว่าเมื่อได้พบพระศาสดาผู้สูงสุดนั้นพระองค์ก็จะแสดงธรรมในที่สุดท่านก็แทงตลอดเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและที่สุดเป็นพระอรหันต์จึงควรค่าแก่เครื่องบูชาอย่างยิ่งใช่ไหมคะ มาศึกษาเพิ่มเติมจากในฎีกาจารย์ที่ท่านอธิบายเพิ่มโดยยกเรื่องในเวลามสูตรนวกานิบาตอังคุตตรนิกายในพระสูตรนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสมัยที่พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์นามว่าเวลามพราหมณ์ ในครั้งนั้นเวลามพราหมณ์ได้ทำมหาทานเป็นอันมากคือช้างม้ารถโคนมบัลลังก์ผ้าเป็นต้นอย่างละ 84,000 โกฏและอาหารของเคี้ยวของบริโภคจำนวนมากตลอด7 ปี 7 เดือนแต่การทำมหาทานแม้มากเช่นนั้นก็มีพลานิสงส์น้อยกว่าการทำทานที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปกล่าวคือทานที่ถวายแด่พระโสดาบันองค์หนึ่งมีผลมากกว่ามหาทานนั้นทานที่ถวายแด่พระสกทาคามีองค์หนึ่งมีผลมากกว่านั้นคือมากกว่าทานที่ถวายแด่พระโสดาบันทานที่ถวายแด่พระอนาคามีองค์หนึ่งมีผลมากกว่านั้นทานที่ถวายแด่พระอรหันต์องค์หนึ่งมีผลมากกว่านั้นทานที่ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีผลมากกว่านั้นทานที่ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีผลมากกว่านั้นทานที่ถวายแด่คณะสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานมีผลมากกว่านั้นการสร้างวิหารอุทิศสงฆ์ทั้งสี่ทิศมีผลมากกว่านั้นสรณคมคือการถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะมีผลยิ่งกว่านั้นฟังแล้วเราควรจะดีใจกับกุศลธรรมของเราใช่ไหมคะที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่เช้าด้วยการมอบกายถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัยเข้าถึงการสมาทานศีลเข้าถึงการศึกษาธรรมะฟังธรรมะ เพื่อออกจากโมหะและตัณหาที่ไม่ยอมให้เราได้รอบรู้ความจริงในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพราะการศึกษาธรรมฟังธรรมนั้นอยู่ในขั้นภาวนาใหม่แล้วค่ะซึ่งสูงกว่าการถึงสรณคมและการรักษาศีลอีกนะคะในข้อที่7อธิบายบททักขิเณยโย ก็แหละทานที่บุคคลให้เพราะเชื่อปรโลกเรียกว่าทักขิณาพระสงฆ์ย่อมควรซึ่งทักขิณานั้นฉะนั้นจึงชื่อว่าทักขิเณยโยผู้ควรซึ่งทักขิณาอีกอย่างหนึ่งพระสงฆ์เป็นผู้เกื้อกูลแก่ทักขิณาโดยที่ทำทักขิณาให้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำให้มีผลมากฉะนั้นจึงชื่อว่าทักขิเณยโยผู้เกื้อกูลแก่ทักขิณาก็คือเกื้อกูลแก่วัตถุทานที่เราน้อมถวายนั่นเองหลายท่านก็คงได้ฟังในเถราประทานก็ขอยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งอันเป็นบุพจริยาของพระยาคูทายกเถระครั้งนั้นเราได้พาแขกมาบ้านเห็นแม่น้ำเต็มฝั่งจึงเข้าไปสู่สังฆารามภิกษุทั้งหลายผู้ถือธุดงค์ข้อการอยู่ป่าเป็นวัดเป็นผู้เพ่งฌานมีจีวรเศร้าหมองชอบสงัดเป็นนักปราชญ์ท่านเหล่านั้นกำลังอยู่ในสังฆารามทางไปบิณฑบาตของท่านเหล่านั้นผู้หลุดพ้นดีแล้วเป็นผู้คงที่ถูกตัดขาดแล้วในเวลาที่ถูกน้ำท่วมท่านไปบิณฑบาตอีกไม่ได้เรามีจิตเลื่อมใสมีใจโสมนัสเกิดปีติปราโมทย์ประคองอัญชลี ถวายข้าวยาโคที่เราต้มด้วยมือทั้งสองของตนเพราะคิดถึงกรรมของตัวจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วิมานแก้วมณีได้เกิดแก่เราในหมู่ไตรทศเราถูกห้อมล้อมด้วยหมู่เทพนารีบันเทิงอยู่ในวิมานอันอุดมเราได้เป็นจอมเทพเสวยราชสมบัติอยู่ในเทวโลก33ครั้งได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเสวยสมบัติใหญ่30ครั้งได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วนเสวยยศในเทวโลกบ้างในมนุษยโลกบ้างเมื่อถึงภพสุดท้ายเราได้ออกบวชเป็นบรรพชิตพร้อมกับผมที่ถูกโกนได้ละทิ้งสมบัติทุกอย่างเราพิจารณาร่างกายโดยความสิ้นไปและเสื่อมไปก็ได้บรรลุพระอรหันต์ก่อนแต่การรับสิกขาบท ทานอันประเสริฐเกิดแต่มือซึ่งเราประกอบดีแล้วเป็นทานอันให้ดีแล้วด้วยการถวายข้าวยาคูนั้นนั่นเองเราจึงได้บรรลุบทอันไม่หวั่นไหว เราไม่รู้สึกว่ามีความโศก ความร่ำไร ความป่วยไข้ ความกระวนกระวาย ความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวยาคู โอหนอ ข้าวยาคูเราถวายดีแล้ว เราได้ถวายข้าวยาคูแก่สงฆ์ในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม จึงได้เสวยอานิสงส์5ประการคือ ไม่มีความเจ็บไข้หนึ่ง เป็นผู้มีรูปสวยหนึ่ง ได้ตรัสรู้ธรรมเร็วพลันหนึ่ง ได้ข้าวและน้ำหนึ่ง มีอายุยืนเป็นที่ห้า ผู้ใดก็ตาม เมื่อจะให้เกิดความโสมนัส ผู้นั้นควรถวายข้าวยาคูในสงฆ์ บัณฑิตย่อมได้รับฐานะ5ประการเหล่านี้ เราทำกิจที่ควรทำทุกอย่างแล้ว เพิกถอนภพทั้งหลายแล้ว สิ้นอาสวะหมดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มี เรานั้นอยากเที่ยวไปนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมอันดี จากบ้านหนึ่งไปยังบ้านหนึ่ง จากเมืองหนึ่งไปยังเมืองหนึ่ง เราฟังอานิสงส์แล้ว คงมีความปลาบปลื้มยินดีในอานิสงส์นั้น ก็คิดว่าแล้วเราจะทำอย่างไร ให้ได้ถวายแก่บุคคลผู้เลิศเหล่านั้น ในการถวายทุกครั้ง เราก็ต้องน้อมว่าเราถวายในพระอริยเจ้านะคะ อย่าถวายว่านี้เป็นหลวงพี่หลวงน้องเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะต้องฝึกคิดพิจารณา ให้เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆ และความดีงามเหล่านี้ต้องฝึกบ่อยๆค่ะ ไม่ใช่มาฝึกเอาตอนเช้าที่จะถวายทุกครั้ง ไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้นคุณธรรมที่เลิศที่จะประกอบด้วยปัญญาทั้งหลาย รวมทั้งความเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมว่า โลกนี้มี โลกหน้ามี และสิ่งเหล่านี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้ทำแล้ว มีจิตโสมนัสยินดีที่ได้กระทำกิจเยี่ยงเดียวกับหมู่พระอริยเจ้าทั้งปวง เรานั้นจะต้องฝึกศึกษาและคิดตาม ซึ่งเราจะสังเกตได้ชัดเลยว่า ท่านจะกล่าวไว้ทุกองค์ว่า ท่านทำจิตให้เลื่อมใส มีใจโสมนัส เกิดปราโมทย์ปีติ แล้วเป็นเหตุให้ท่านนั้นได้ระลึกบ่อยๆ เนืองๆ จนในที่สุดท่านเข้าถึงมรณะ อันเป็นที่ไปสู่สุคติ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตรัสรู้ในชาตินั้น ก็มีเป้าหมายชัดเจนที่ท่านตั้งไว้เลยว่าเพื่อมรรคผลนิพพาน และเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่า ที่สุดท่านก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แต่ที่เราจะเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คืออานิสงส์ที่เกิดขึ้นนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินไปเป็นเทวดามากมายหลายร้อยพันชาติ พระสงฆ์นั้นจึงเป็นผู้เกื้อกูลแก่ทักขิณาโดยที่ทำทักขิณาให้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำให้มีผลมากดังตัวอย่างเหล่านี้ค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ